สวัสดีค่ะ มานอกเมืองก็ต้องแวะมาดูเห็ด ก็ไม่รู้ว่าจะเจอมากน้อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าได้มาเดินดูเห็ดก็ดีใจแล้วค่ะ ก็มากับหมาน้อยคู่ใจ ฉีดสเปรย์เรียบร้อย <laughs> นี่เป็นมันปูที่มาเจอไว้ตั้งแต่คราวนู้นค่ะ โอ้สามอาทิตย์แล้วนะ ที่ไม่ได้มา ก็ยังดี ยังดีที่เจอขาเบ้อเริ่มเลย นี่ ขาใหญ่มาก ขาใหญ่จังเลย อยากเจอเยอะๆ อยากเจอเยอะเยอะๆ อยากเจออีก ดอกนี้ก็ต้องเก็บไป เพราะว่าต่อไปมันคงจะหมดรุ่นมันปูตรงนี้แล้วล่ะค่ะ นี่ มีอยู่แค่เนี้ย นี่เป็นเห็ด เห็ดหางไก่งวงค่ะ Turkey tail เป็นแบบที่กินได้ค่ะ ที่กินได้ก็คือ ใต้ดอกจะต้องเป็นสีขาว ไม่มีกลีบนะคะ นี่ เป็นเห็ดยา เป็นเห็ดยาที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เยอะนะเนี่ย จะเก็บไป เก็บไปต้มชาดื่มสักหน่อยหนึ่ง ไก่หางไก่งวงจะเป็นเห็ดอยู่ในช่วงใบไม้ผลิ เป็นเห็ดปีต่อปีนะคะ ถ้าปีนี้เจอยังไม่เก็บ เห็ดจะแห้ง แห้งแล้วก็ผุเน่า ไม่เน่าค่ะ คือแห้งแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไง เอาไปแค่นี้ค่ะ เก็บไปแค่นี้ เวลาต้มชาก็ฉีกเป็นเส้นๆ ฉีกออกเป็นเส้นๆ พอน้ำเดือดๆก็ทิ้ง turkey tail เนี่ยค่ะลงไป โอ้ย แมงหวี่เข้าจมูก ต้มหรี่ไฟอ่อนไปอีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ก็ดื่มได้ เป็นยาดีนะคะ นี่ แต่ก็ต้องดื่มสม่ำเสมอ อีกสักดอกหนึ่ง นี่ ลักษณะต้องไม่มีกลีบ แล้วก็เป็นสีขาว ช่วงนี้จะเห็นเป็นสีแบบนี้นะคะ พออากาศเดือนต่อไปสีของด้านหลังเห็ดก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามสภาพอากาศค่ะ เยอะนะ เนี่ย เยอะเลย เกิดอยู่บนขอน birch birch นี่เป็นขอนยาค่ะ โห อยากจะร้องไห้เลยค่ะ นี่เป็น hen of the wood นะคะ คือ hen of the wood เห็นแม่ไก่ ไม่น่าเชื่อว่าแม่ไก่จะเกิดเร็วขนาดนี้ เป็นกอแรกที่เจอในป่านี้ โหดีใจมากเลยอะดีใจจริงๆ นี่เป็น hen of the wood อุ้ยเขาเกิดเร็วมากค่ะ ไม่ใช่ black staining และไม่ใช่เห็ดยอดมะพร้าวนะคะโหดีใจจังเลยอะปกติ hen of the wood เนี่ยจะเกิดในช่วงเดือนที่เป็นใบไม้ร่วงค่ะ อากาศต้องเย็นกว่านี้โหดีใจ hen of the wood จะเกิดอยู่ที่โคนต้นโอ๊กถ้าหากเจออยู่กอหนึ่งแล้ว ให้มองหาอีกกอหนึ่งนะคะอุ้ยนี่ค่ะต้นโอ๊กอุ้ยดีใจ ดีใจจังเลยอะที่นี่มี hen of the wood นี่เป็นต้นโอ๊กค่ะ ว้าว ดีใจมากมากเลย เป็นเห็ดที่อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะเฮ้ยดีใจจังเนี่ยโอ้ยคาดไม่ถึงเลย กลับไปนี้จะต้องไปป่าที่ไปเจอ hen of the wood แล้วค่ะ เผื่อเขาเกิดมาแล้วโอ้ดีใจที่สุด ดีใจ <laughs> ดีใจจริงๆ ไม่ใช่ black staining นะคะเป็น hen of the wood เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยอะดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่เจอ hen of the wood กอแรกของปีนี้ เป็นเห็ดที่หายากนะคะ ไม่ใช่ว่ามีอยู่ทุกเมือง ไม่ใช่ว่ามีอยู่ทุกป่า เวลาเจอถึงได้ดีใจมาก ๆ ค่ะ แต่มั่นใจว่าเป็น hen of the wood จริง ๆ ไม่ใช่ black staining นะคะ ส่วนอันนี้คือซากที่ที่ตัดมาเมื่อกี้โหดีใจ ดีใจจริง ๆ แต่ว่าจะมีหนอนอยู่ที่ที่ก้านของดอกค่ะ นี่ต้องตัดออก แล้ว hen น่ะ hen จะมีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมเฉพาะ จะไม่มีกลิ่นเหมือนเบอร์เกล่ไม่มีกลิ่นเหมือนเหมือน black staining นะคะโอ้ใครจะไม่คาดคิดว่าจะเจอ hen เนี่ย แต่ไม่ได้ตัดให้ดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ นี่คือ hen นี่แหละ hen of the wood เขาจะเป็นแบบนี้ ข้างล่างเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าเจอช้ากว่านี้ค่ะ ถ้าเจอช้ากว่านี้ เห็ดจะเน่า เดี๋ยวจะเก็บให้ดู นี่ค่ะลักษณะ ลักษณะกลีบของ hen of the wood ข้างล่างจะเป็นแบบนี้คือเป็น polypore คือไม่มีกลีบใต้ดอก ส่วนข้างหลัง จะเป็นเห็ดที่มีกลิ่นหอม แล้วก็ เวลาเราทำความสะอาดเสร็จแล้วฉีกฉีกแช่ตู้เย็นไว้ได้เชื่อไหมคะสามเดือนเลยนะโอ้ดีใจมากเลยอ่ะ เป็น Hen of the Wood เป็นแม่ไก่น้ำตาลค่ะ แม่ไก่จะมีสีเทากับสีน้ำตาล มีสีขาวด้วยแต่ไม่เคยเจอสีขาวนะคะ จะเกิดอยู่ที่ใต้ต้นโอ๊กอันนี้คือใบโอ๊ก พอดีใจ จะไปเดินหาอีกค่ะ ส่วนซากนี้ เอาไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้จะไม่ใช่ black staining แล้วก็ ไม่ใช่เบอร์เกล่นะคะ เป็นเห็ดพิษนะคะ นานดูสปอร์สิ นี่ อุ๊ย น้องเธอไป บอกให้หมาเถอะ น้องเธอไป เอาสปอร์นี้ดีค่ะ นั่น อุ้ย ไม่ให้ ไม่ให้พุ่งเข้าจมูกค่ะ นี่เป็นเห็ดพิษ เพราะว่า ข้างในไม่ได้เป็นสีขาวค่ะ เป็นเห็ดผึ้งก็ โอ้เห็ดผึ้งจริงๆค่ะ นี่ก็เห็ดผึ้ง นี่ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งนี่กินได้นะ นี่อีก อุ้ย ดอกหลุด ส่วนดอกนั้น <laughs> เป็นเห็ดหมวก <laughs> เหมือนหมวกเลย นี่มันเห็ดอะไรเนี่ย โอ้โห เห็ดสีม่วง จำชื่อไม่ได้ค่ะ อุ้ย เห็ดสีม่วง สวยด้วยเนี่ยค่ะ อืม สวยจังเลย สวยมากเลย <laughs> ที่ว่าเหมือนหมวกเมื่อกี้คือเห็ดสีม่วงค่ะ อุ้ย นี่ดอกหลุดแล้ว นี่เหมือนหมวก มีอีกไหม สีจะคล้ายๆใบไม้ ยังไม่เจออีก สวยจังเลย สวยนะเนี่ยค่ะ ดูสีสิ ก็จะพาเก็บองุ่นป่า แต่ไม่ไหวค่ะ มันร้อน ร้อนมากๆเลย เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีค่ะ อืม อร่อยดี เหมือนเล็บแมวเลย เปรี้ยวๆหวานๆ เมื่อกี้เดินเจอ เดินเจอเห็ดปีกเหยี่ยว ปีนี้ไม่ได้ไปดูปีกเหยี่ยวแล้วค่ะ นี่ตรงนี้ ไดอาซโด เห็ดปีกเหยี่ยวค่ะ กลับมาแล้ว เขารู้ว่าเป็นกวางปลอม น้องวิ่งไปอีกแล้ว น้องวิ่งไปอีกแล้ว อุ้ยนี่กระเทียมป่า อุ้ยเจอกระเทียม เจอกระเทียมป่าค่ะ เก็บไปปลูกได้เลยนะเนี่ย เก็บไปใช้ก็ได้ ใช้แทนกระเทียมเลยแต่เล็ก เล็กแบบเนี้ยหอมนะ อืม เจอกระเทียมป่า นี่ นี่ค่ะใบ เนี่ย นี่ก็มีใบ มีทั้งใบ มีทั้ง มีทั้งหัว อุ้ย อุ้ยเยอะเลย เยอะเลยเนี่ย นี่ นี่ค่ะ